คลิปนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนๆถ่ายรูปของเล่นและสร้างเอฟเฟกต์สายฝนให้กับของเล่นเรากันนะครับ มาดูกัน สวัสดีครับ ผมหนุ่มจากหมูยอ Channel นะครับ การถ่ายรูปของเล่นเนี่ยนะครับให้มันเป็นสายฝนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสายฝนมันก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกที่คุณเห็นเนี่ยคือเป็นสายฝนลักษณะสายฝนเส้นยาวๆ ซึ่งภาพที่ได้ออกมานะครับจะเป็นลักษณะเหมือนฝนให้บรรยากาศเหมือนฝนตกพรำๆตกหนักๆนะครับ แบบที่สองเป็นลักษณะของเม็ดฝนเส้นสั้นๆนะครับ รูปแบบนี้เนี่ยถ่ายออกมาแล้วจะให้บรรยากาศเหมือนฝนตกปรอยๆนะครับ ปริมาณฝนไม่ได้หนักมากเกินไปเหมือนแบบแรก นะครับ แบบที่สามนะครับจะเป็นลักษณะแบบละอองฝนนะครับ เม็ดฝนจะเป็นลักษณะเม็ดกลมๆออกเป็นโบเก้โบเก้เป็นละอองปลิวๆนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเม็ดฝนเบาบางที่ฝนตกไม่หนักมากเกินไปนัก สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาเทคนิคนะครับมาเล่าบอกกันฟัง เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่าการถ่ายรูปของเล่นแล้วให้เกิดเม็ดฝนแบบต่างๆเนี่ยมันทำยังไงกันบ้าง หลักการนะครับอย่างแรกเลยก็คือหาฉากหลังของรูปภาพนะครับ ซึ่งพยายามหาฉากหลังที่มีสีเข้ม ไม่ว่าจะเป็นพุ่มไม้ เป็นก้อนหิน หรือว่าเป็นสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆมองหาแล้วว่ามันมีสีที่เข้มกว่าปกติ หรือเข้มกว่าตัวแบบด้านหน้านะครับ เพราะฉากหลังที่มีสีเข้มจะทำให้ตัวเม็ดฝนที่เรายิงลงไปเนี่ยมันมีความโดดเด่นในเม็ดฝนมากขึ้น เห็นชัดขึ้นนั่นเอง อย่างที่สองนะครับก็คือแสงนะครับ เราจะต้องจัดแสงให้ยิงเข้าจากทางด้านข้างหรือว่าด้านหลังของตัวแบบนะครับ เพราะว่าแสงเนี่ยเป็นคีย์สำคัญเลยนะครับ ที่เวลาเรายิงละอองเม็ดฝนแล้ว มันจะไปกระทบกับเม็ดฝน แสงกระทบเม็ดฝนทำให้ภาพถ่ายออกมาแล้วเห็นเม็ดฝน นะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี เหมือนที่ผมใช้ในภาพนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแสงจากดวงอาทิตย์ที่หามุมที่แสงส่องจากด้านข้างหรือด้านหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดไปนะครับ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งเลยก็คือสายลั่นชัตเตอร์นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องกดสายลั่นชัตเตอร์ค้างไว้ให้ภาพถ่ายแบบ high speed นะครับ ถ่ายรัวนั่นเอง แล้วเราก็อีกมือนึงต้องยิงฉีดป๊อกกี้ไปด้วย นะครับ เพื่อให้เกิดละอองฝน เพราะฉะนั้นสายลั่นชัตเตอร์เลยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ยกเว้นกล้องบางตัวบางรุ่นที่สามารถตั้งให้มันถ่ายภาพรัวได้ นั่นก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมขาตั้งกล้องนะครับ เพื่อจะให้ภาพมันนิ่งนะครับ ภาพไม่สั่นไหว ถ้ามีขาตั้งกล้องก็ช่วยได้เยอะนะครับ อุปกรณ์สร้างเม็ดฝนของเราก็คือป๊อกกี้กระบอกฉีดน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรากด กระบอกฉีดน้ำแบบเร็วๆนะครับ มันจะกระจายออกไปเป็นละอองเม็ดฝนปริมาณมากๆ กระจายตัวเยอะๆ แต่ถ้าเรากดแบบลดความเร็วลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งนะครับ คุณจะสังเกตว่าเม็ดฝนจะออกเป็นเส้นยาวๆกว่า แล้วก็เป็นเหมือนฝน ฝนกระจายตัวน้อยๆแล้วก็เป็นเส้นเม็ดฝนมากกว่า เดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าเทคนิคการบีบ กระบอกสเปรย์ป๊อกกี้แบบเร็วหรือช้าเนี่ยไปใช้ในการดีไซน์ภาพนะครับเพื่อให้ได้เม็ดฝนในแบบที่แตกต่างกันไป แบบแรกนะครับเป็นแบบรูปที่เป็นเม็ดฝนเส้นยาวนะครับ ผมตั้งค่า F อยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับ คีย์หลักสำคัญคือ Speed Shutter ครับเราจะปรับ Speed Shutter หนึ่งทับสองร้อย หนึ่งทับสี่ร้อย หนึ่งทับประมาณต่ำๆไว้นะครับ Speed Shutter ให้น้อยๆเพื่อที่ว่ามันจะได้เปิดหน้ากล้องนานๆนะครับมันจะได้ลากเม็ดฝนให้มันเป็นเส้นยาวๆนะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยปล่อยอิสระตามความเหมาะสมของภาพซึ่งตัว ไอ เอส โอ สามารถปรับขึ้นลงได้เพื่อให้ภาพไม่มืดเกินไปหรือสว่างเกินไปนะครับแล้ว spray speed ก็คือตัวป๊อกกี้ที่เรากดฉีดเนี่ยนะครับปรับความแรงหรือปรับปรับความเร็วของมือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ แบบรูปที่สองนะครับก็คือเป็นเม็ดฝนเส้นสั้นนะครับผมตั้งค่า F ห้าจุดหก เหมือนเดิมนะครับคีย์หลักตัวของเราก็คือ Speed Shutter เร่งให้มันเป็น หนึ่งทับหนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับยิ่ง Speed Shutter เร็วเท่าไหร่เม็ดฝนมันก็จะหยุดเม็ดฝนให้เป็นเส้นสั้นได้มากเท่านั้นนะครับ ไอ เอส โอ ปล่อยไหลตามเดิมเลยตามความเหมาะสมของรูปภาพแล้วก็ Spray Speed นะครับการบีบป๊อกกี้ของเราก็ความเร็วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ จะได้เป็นลักษณะรูปภาพเม็ดฝนเส้นสั้นตามนี้เทคนิคของมัน นะครับ แบบที่สามนะครับก็คือเป็นเม็ดฝนแบบละอองฝนนะครับเม็ดเล็กๆซึ่ง ผมก็ตั้งค่า F ห้าจุดหก เหมือนเดิม Speed Shutter ยังเป็นคงที่ หนึ่งทับหนึ่งพัน นะครับเร็วไว้ก่อน นะครับ ไอ เอส โอ ปรับตามความเหมาะสมรูปนี้ได้ประมาณ สามพันสองร้อย ความสว่างประมาณนี้นะครับผมถือว่าโอเค แล้วตัวสำคัญของเทคนิคตัวนี้ก็คือ Spray Speed เร่งมือบีบแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บีบสเปรย์เร็วๆเลยเพื่อให้มันกระจายออกมาเป็นละอองมากที่สุด ก็จะได้เป็นภาพแบบนี้นะครับ ขั้นตอนการถ่ายทำจริงนะครับแสงจะเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ทำเบื้องหลังให้ดูนะครับ เราก็จะเอาสเปรย์ป๊อกกี้ฉีดนะครับโดยค่อยๆอัด เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะ ฉีดสเปรย์ป๊อกกี้เข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับ แต่สูงกว่านี้นะ ฉีดเข้าไปให้เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นละอองฝนลงมา แล้วเราก็ทำการกดลั่นชัตเตอร์ไป นะครับ โดยใช้แบบ High Speed เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกสิ่งสำคัญคือต้องมีแสงไฟนะครับ แสงไฟจากด้านหลังเนี่ยจะช่วยได้อย่างมาก มันจะช่วยให้ภาพออกมาเห็นละอองน้ำละอองเม็ดฝนได้อย่างชัดเจนนะครับ ลักษณะแบบนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเทคนิคที่วันนี้นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนและสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาในทุกสัปดาห์นะครับ ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ